สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับใน map brookhaven นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดร้านน้ำปั่นนะครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะรอดูกันนะครับว่าจะมีลูกค้าหรือเปล่า ไปดูกันเลย
ว้าวทุกคนวันนี้เราเจอเนสโกะกับทันจิโร่นะครับ ว้าว เฮ้ยนี่มันดาบพิฆาตอสูรนี่น่ะ โอเคเราไปเปิดร้านน้ำปั่นของเราดีกว่า
แน่นอนนะครับว่าการที่เราจะทำการเปิดร้านอะไรเนี่ย เราก็ต้องใช้บ้านหลังนี้อยู่แล้วเพราะมันเป็นลานว่าง มันทำให้สร้างง่ายขึ้น ทำการเขียนป้ายแล้วแต่ต่อไปเราก็จะเริ่มสร้างกันเลย เราก็ทำการตั้งไว้เลยนะครับ เอาสีอะไรดี สีออก สียังไงดีอะฟ้าๆละกัน เพราะร้านน้ำ นี่เลย ก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า หรือว่าเราตั้งตรงนี้อีกสักหน่อยดีกว่า น่าจะดี น่าจะพอได้ครับ แล้วก็เราก็ตั้งฝั่งนี้เลย นี่ตรงมากทุกคน แล้วก็ perfect มาก แค่นี้เราก็ดูเป็นรูปเป็นร่างแหละ เดี๋ยวเรามาทำที่คิดเงินแล้วก็เป็นโต๊ะกินดีกว่า โต๊ะเราจะทำยังไงดีนะ นี่ดีไหม เฮ้ยพอได้อยู่นะ เปลี่ยนเป็นสีฟ้ามันได้ปะ นี่เลยประมาณนี้ ตั้งไว้เลยครับ แล้วก็เราจะมาใส่เสาตรงนี้ นี่ สวยงามมากเป็นไง แค่นี้ก็สวยแล้วล่ะทุกคน ทำการใส่โต๊ะนะครับ เราจะใส่มากไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเต็มนะครับ นี่เลย ในร้านเราก็เก้าอี้สีฟ้า นี่เลย ร้านน้ำของเรา ร้อนๆเราก็ต้องมาร้านนี้นะครับ ร้านน้ำ BREDOM นี่เป็นไง ร้านน้ำของเรา สวยงามมากครับทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นป้ายตรงนี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา นี่ทุกคน แค่นี้เขาก็รู้แล้วว่ามันคือร้านน้ำนั่นเอง เราควรโปรโมทร้านไหมทุกคน เฮ้ย ร้านน้ำเราก็ต้องมีแก้วน้ำตั้งนี่ไงทุกคน เราจะขาดแก้วน้ำไปไม่ได้ ก็คือน้ำภายในแมปนี้ มันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นน้ำอะ ขีดจำกัดของตกแต่งบ้าน โอ้ my god คือตอนนี้เราไม่สามารถวางได้แล้ว ตอนนี้มีลูกค้ามา โอ้ my gosh ลูกค้ามานี่เร็วมากินร้านเราไหมโอ้ย มากินร้านเราเถอะ โอ้ยไม่มีใครมากินร้านเราเลยหรือว่าเราต้องทำการโปรโมทร้าน กินน้ำก่อน ดื่มน้ำก่อนเถอะ นี่ทุกคนมีลูกค้ามา นี่เลย ตอนนี้มีลูกค้ามาเลย เอาลูกค้าไปแล้วทุกคน ลูกค้าหายไปไหนอะ เอ้า My god ตอนนี้ลูกค้าหายไปแล้ว ตอนนี้ฝนตก เราจะขายได้ไหมเนี่ยน้ำจะขายได้ไหมเนี่ย ใครจะมากินน้ำแล้วเราฝนตกขนาดนี้ โอ้ my gosh นี่อะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย อันนี้มันลูกค้าของฉันนี่ ลูกค้าเรามาอยู่นี่ทุกคนเราเศร้า นี่เลย สมูทตี้บ้านที่11นะครับ น้ำปั่น นี่คือลูกค้าเนี่ย ทำไมคุณไม่กิน คุณมาดื่มน้ำใช่ไหม คุณมาดื่มน้ำร้านผมเดี๋ยวนี้นะ คุณมาดื่มเดี๋ยวนี้ คุณมาดื่มเดี๋ยวนี้ มากินน้ำร้านผมเถอะครับทุกคน โอ้ย ว้าว มีคนมาบ้าน เรากลับไปบ้านก่อน นี่มีคนมาบ้านแล้ว ลูกค้ามา ลูกค้ามาแล้วครับ เงินมาสิครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงรับเงินด้วย เอ้ยไม่ใช่ คุณผู้หญิงจ่ายเงินมา ว้าว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก นั่งกินได้เลย ทุกคนเรามีลูกค้าคนแรกแล้วว้าวมาก นี่เลยเป็นไงร้านเรา ขอให้โชคดีนะครับ ไว้มากินใหม่นะครับ อ๋อ เขามาสร้างบ้านหน้าร้านเรา โอเค แสดงว่าเขาจะมากินทุกวันแน่ๆ ลูกค้ามาซื้ออาหาร ซื้อน้ำเลย คุณต้องการน้ำอะไรบอกมา เฮ้ย คุณจะมาระเบิดร้านเราได้ยังไงเนี่ย นี่มันเด็กบ้านี่นะ เฮ้ยทำไมมันทำอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยทำไมเราทำอย่างนี้เนาะ เฮ้ยมันเปิดร้านเราได้ไง นี่มากินน้ำ คุณผู้หญิงคุณจะกินน้ำมาเร็วมากินน้ำ มากินน้ำร้านผมครับ คุณเอาน้ำอะไร คุณเอาเงินมาด้วยสิแล้วนี่เนี่ยซื้ออะไร เฮ้ยคุณจ่ายตังค์มาสิ เฮ้ยจ่ายตังค์มาสิ เราบอกให้จ่ายตังค์ เราบอกให้จ่ายตังค์ไงทำไมคุณไม่จ่ายเนี่ย จ่ายตังค์เดี๋ยวนี้ นี่หัวเราะอะไรนี่หัวเราะอะไรเงินเนี่ย นี่เงินก็ไม่จ่ายเนี่ยจ่ายเงินมาคุณจ่ายเงินมา จ่ายมา โอ้ยนี่ระเบิดร้านอีกโอ้ย ผีนี่นะ โอ้ยระเบิดร้านอีกแล้วไปนี้ไป ไป ไป จะไปไม่ไป ไป ไปเดี๋ยวนี้ เด็กบ้า แล้วนี่คุณผู้หญิงทำไมคุณไม่จ่ายตังค์จ่ายตังค์มา คุณจ่ายตังค์มาเดี๋ยวนี้ เมื่อไหร่คุณจะจ่ายตังค์ผมแล้วเนี่ย จ่ายตังค์มาเดี๋ยวนี้ ไม่จ่ายก็ไม่จ่ายไปเถอะเราไม่ง้อหรอกเพราะรวยมาก เฮ้ยตรงนี้มี การ เปิดบ้านหลังใหญ่มีคนซื้อบ้านหลังใหญ่ข้างหลังเราด้วยเราจะไปหาเขากันเขาคงจะซื้อสัก หลายร้อยแก้วแน่นอน เฮ้ยคุณ เฮ้ยมานี่หน่อยออกมาเลยคุณสวัสดีครับ คุณต้องการจะดื่มน้ำปั่นหรือเปล่าครับ ดูสิร้าน ของเราช่างเงียบเหงาจริงๆ คือเรามีลูกค้าแล้ว2คนนะครับสำหรับวันนี้ อ้าวเอาลูกตายเลยตรงนี้แล้วเนี่ย นี่คือลูกค้าคนแรกของเรานะครับ เราจะให้เขาฝ่าฟันอุปสรรคนะครับเพื่อที่เราจะได้ลูกค้าแต่ละคนเราต้องฝ่าฟันอุปสรรคสักแค่ไหน ทุกคนดูสิ ต้องฝ่าฟันสักแค่ไหนถึงเราจะมีลูกค้าเนี่ย คน โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนเราทำไมล่ะเนี่ย ไม่ดีเลยเนี่ยชนเรา กินน้ำไหมคุณคุณกินน้ำไหมคุณกินน้ำไหม กินน้ำเถอะมากินน้ำ เฮ้ยแล้วนี่อะไรนี่จะมาเปิดร้านแข่งกับเราหรือไงเนี่ย นี่อะไร อะไรกันเนี่ย เอาเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณผู้หญิงนี่ก็ไม่จ่ายตังค์เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ไว้มารอดูกันนะครับว่าคลิปหน้าของเราเนี่ยจะเปิดร้านอะไรอีก ทุกคนสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่า อยากให้เปิดร้านอะไร เดี๋ยวผมจะ เอามาคิดดูแล้วลองทำดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ ติดตามผมให้ครบ 4,000 Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายไปแล้ว